สวัสดีครับผมแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายน 2564 วันนี้พ่อแม่พี่น้องต้องพบเผชิญหน้ากับลักษณะกับพื้นมังเรามาแลกข้อมูลกันเลยครับ จากแผนที่ตัวกับพี่พื้นยันว่าครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนยังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะครับ แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันอยู่ครับ เรามาเล่นเมฆกันบ้างครับจากปรับ ท้ายดาวเทียมนะครับเช่นได้ว่าครับบริเวณอ่าวไทยเนี่ยจะมีเมฆค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ภาคใต้ทั้งหมดเลยครับตอนบนตอนล่างเนี่ยเมฆก็จะค่อนข้างเยอะนะครับเห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้อันก็คือเมฆ ถึงเห็นเป็นเมฆแล้วบริเวณไหนจะเป็นฝนเราก็ต้องมาดูภาพเรดาร์ตรวจฝนนะครับนี่เป็นเรดาร์ตรวจฝนของจังหวัดชุมพรนะครับพี่น้องครับเห็นว่าครับทางตอนบนของชุมพรครับก็จะมีฝนอยู่นะฝนนี่ก็คือเคลื่อนตัวมาจาก ทะเลอ่าวไทยนะครับนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาฟังสีเขียวๆฝนยังโปรยๆอยู่แต่ถ้าเรื่องแดงๆเมื่อไหร่นั่นก็คือเป็นฝนหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาเล่นตอนล่างกันบ้าง ตอนล่างนี้เลยครับน่ากลัวนะครับเพราะว่าสมัยเป็นสีออกเรื่องๆแดงๆนี่คือฝนนะครับนะครับฝนที่กำลังตกอยู่นะครับบริเวณขาดสมุทรสทิงปลาบริเวณชายฝั่งฝนจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าวไทยเนี่ยเต็มเลยฝนนะครับ ซ้ำวัดชายแดนนาลาอะไรพวกนี้ครับฝนเป็น นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเปิดดูเรดาร์ตรวจฝนอยู่ตลอดเลยนะครับทุก15 นาทีจะตรวจหนึ่งครั้งผมจะได้รู้ว่าทิศทางฝนตรงไหนหนักตรงไหนอ่อนการบ้านนะครับ แล้วการเรามาเลยอุณหภูมิกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าครับวันที่ 32.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ครับวันที่ 22.9 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส มาดูรายงานปริมาณน้ำฝนครับ ปริมาณน้ำฝนตั้งวัดตั้งแต่ที่7วันเช้าเลยว่าจนถึงที่7วันเช้านี้ครับฝนอยู่ในช่วงฝนหนัก ฝนหนักในหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักมากเป็นบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วัดปริมาณน้ำฝนได้เยอะสุด 135.1 มิลลิเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสฝนตกเยอะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรียกว่า เรามาดูพยากรณ์อากาศกันบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับมีเมฆมาครับมีฝนฟ้าคะนองอยู่80%ของพื้นที่ครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 27 ถึง 30 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูคลื่นลมกันบ้างครับ คลื่นลมนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 ถึง 3 เมตร ชาวเรือชาวประมงนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับเรือเล็ก ควรงดออกจากฝั่งช่วงระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ 13 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลื่นลมจะแรงสักนิดช่วงนี้ ครับผมนะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนนะครับช่วงวันนี้วันที่ 11 จนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยที่มีกำลังแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมลงมา ประเทศไทยตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็อันดามันยังคงมีกำลังแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในช่วงที่1ถึง 13 พฤศจิกายนเนี่ย นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาจจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้ระมัดระวังกันบ้างนะครับตั้งแต่จังหวัดประจวบชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ให้พ่อพี่น้องเนี่ยระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ราคาฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชาวเรือชาวประมงเนี่ย เรือเล็กควรออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้นะครับผมนะครับโดยความเป็นห่วงเป็นใยจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันนะครับ เรามาดูการไม้สภาพอากาศในช่วง7 วันข้างหน้านะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 11 จนถึงวันที่ 13 เนี่ยฝนก็จะอยู่ที่70%ของพื้นที่นะครับแล้วก็วันที่ 14 15 17 เนี่ยฝั่งตอนบนของเราเนี่ยจะอยู่ลดลงมาเหลือ 60% ของพื้นที่เรามาดูตอนล่างกันบ้าง ตอนล่างกันบ้างนะครับพี่น้องครับก็วันที่ 11 12 13 เนี่ยฝนจะอยู่ที่70%ถึง 80%ของพื้นที่นะครับแต่พอวันที่ 14ไปจนถึงวันที่ 17 เนี่ยฝนจะลดลงมาเหลือ60%ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานได้ผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง พบกันใหม่ต่อเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน